สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโจโจ้นะครับจะพา Cefiro นะครับไปบุกบ้านดอมระยองกันนะครับผมโดยพวกเรานะครับรวมตัวกันนะครับ Cefiro A31 ชลบุรีนะครับระยองนะครับจะไปบุกบ้านพี่เก่งนะครับและคืนนี้นะครับเราจะจับของขวัญปาร์ตี้แล้วก็แคมปิ้งนอนที่นี่เลยนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับอากาศก็ดีนะครับบ้านติดเขา สุดยอดเลยครับอย่าลืมติดตามคลิปนี้นะครับ
Staying calm in the storm, where I was born, I call it home. I'm hitting the hardest, I'm hitting the target. My cut is the sharpest, seizing the moment. We got this, we got this, we got this. They can't stop this. We got this, we got this.
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านพี่เก่งระยองนะครับสวัสดีครับเจ้าของบ้านครับวันนี้ครับเป็นพี่ดอมครับพี่ดอม ดอมระยองครับ ดอมระยองครับ รวมแก๊งครับนิสสัน Cefiro ครับมีสกายไลน์ด้วย นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบ้านพี่ดอมกันรถผมจอดนู่นครับ เดี๋ยวรอคันนี้เปลี่ยนยางเสร็จเดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปบ้านพี่ดอม นะครับ ดอมเทเลโต้ระยองนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศภายในครับ คนนี้ก็เหงานะครับก็เลยมาเปลี่ยนยางที่นี่ครับไม่มีเพื่อนเหงา
They can handle the whole weight when I'm in my flow state. My place
แป๊บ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 
Elevate past the point of can't come back.
รู้เรื่องรู้เรื่อง
Keeping the zone, top of the dome. I'm bigger than what they see in me. Unleash the beast inside.
วันนี้เราก็มาแคมปิ้งครับนอนที่ระยองนะ พามาชมรถนี้ครับ
They can't stop this. We got this. We got this. We can't stop. We got this. We got this. Can't stop this. We got this. We got this.
โอ้ยไม่ได้
I'm taking it up. I'm taking it up. I'm taking it up a mountain.
เราก็จะกางเต็นท์กันบริเวณนี้นะครับ
I'm taking it up. I'm taking it up a mountain. It's time to jump. I'm taking it up. I'm taking it up. I'm taking it up a mountain. That's about to I'm taking it up.
I'm taking it up higher. I'm taking it up a mountain. It's time, it's time to
เผลอแป๊บเดียวก็มืดแล้วนะครับ พวกเราก็รีบกางเต็นท์นะครับ ให้เสร็จนะครับ แล้วก็อาบน้ำเนาะ แล้วเราก็จะไปนั่งเล่นกันพูดคุย พบปะสังสรรค์นะครับ จับของรางวัล แล้วก็นั่งกินนั่งดื่มนะครับ ไม่มีการแบ่งโซนใดๆทั้งสิ้นนะครับ การแต่งรถนะครับเป็นศิลปะ อย่างหนึ่งนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมาขิงกันนะครับ จะมีแค่ขิงกันเล่นๆก็แค่แบบ RB JZ อะไรอย่างนี้นะครับผม พอรถพวกเรานะครับ แค่วางเครื่องเฉยๆ เดิมๆก็วิ่งแล้วนะครับ บางคันก็มีใส่กล่องมาบ้าง เปลี่ยนเทอร์โบบ้าง อาจจะมีใส่คลัตช์ใส่เกียร์แต่ง ก็ทำให้ขับสนุกขึ้นนะครับผม แต่โดยรวมแล้วพวกเราก็ขับกันเล่นๆนะครับผม ถ้าแข่งกันจริงๆแล้วพวกเราก็จะไป แข่งในสนามนะครับ เพราะ Cefiro A31 ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ มีแต่ผู้ใหญ่ขับนะครับ อายุก็ 30 ขึ้นไปนะ ส่วนใหญ่ในกลุ่มเรานะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นผมเองนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นแค่การแสดงเท่านั้นครับ ผมถูกเพื่อนๆเขียนบทมาให้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ เพื่อความสนุกสนานและสีสันของการปาร์ตี้แห่งค่ำคืนนี้นะครับ เพราะผมก็รักครอบครัวนะครับ
Fire. I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said
ตื่นเช้ามาพวกเราก็ทานขนมปังกาแฟนะครับ อาบน้ำเก็บของแล้วก็เตรียมตัว ออกไปที่หาดแม่ลำพึงนะครับ ไปรับประทานอาหาร เที่ยงกันนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับผม ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม รถซิ่งแห่งชาตินะครับ Cefiro 31นะครับ ยุค 90 นะครับ ทุกคนรู้จักดีเลยนะครับผม เป็นรถที่ราคาไม่แรงนะครับ แต่แต่งแพงชิบหายเลย นะครับ เพราะอะไหล่แพงนะครับ แล้วก็ซ่อมบำรุงค่อนข้างเยอะนะ เพราะรถมัน 20 กว่าปีแล้วเนาะ รถเก่าครับ ต้องใจรักจริงๆนะครับผม ที่สำคัญต้องซื้อสดด้วย เล่นรถเก่ามันก็ดีอย่างนึงนะครับ อยากแต่งอะไรก็แต่งอยากทำอะไรก็ทำไปนะครับ ตามที่ใจเราชอบนะ ค่อยๆทำไปนะครับ เก็บเงินซื้อรถราคาก็ไม่แพงนะครับ มีเงินก็ค่อยๆแต่งไปอัพไปทำไปทำไปทำมาแพงกว่าซื้อรถมาอีก แพงกว่าราคาตัวรถอีกนะครับผม นั่นแหละครับคือความสุข ของการแต่งรถ ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ พวกเราก็ขับรถมาถึงหาดแม่ลำพึงระยองนะครับ พวกเราก็จะแวะ รับประทานอาหารนะครับ มื้อกลางวันนะครับ ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันนะครับกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ ทุกคนนะครับก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกันทริปหน้า EP หน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย